เช็คด่วนใครที่มีเลข 0990 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ กดเซฟไปดูนะกดแชร์ให้เพื่อนๆ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต ผมธนภัทรเทวทำนาย คู่เลข 09 หรือ 90 นะครับ ไปอยู่ในตำแหน่งของการงานและการเงินนะครับ ก็จะมีผลให้ในเรื่องของการทำงานนั้นจะมีความคิดที่ไม่เหมือนใครนะครับพลิกแพลงเก่งจะมีโอกาสได้ทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะครับ รักความก้าวหน้า ขยันคิดเรื่องงานตลอดเวลานะครับ ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือต่างถิ่นต่างแดนนะครับ บางคนก็ชอบทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายของเก่านะครับ หรือเป็นนักโบราณคดีนะครับ หรือประวัติศาสตร์ หรือเกี่ยวกับพวกนักวิทยาศาสตร์นะครับ ส่วนการเงินนั้นนะครับก็จะมีโชคแบบฟลุกๆนะมีโชคแบบแปลกๆมีลาภลอยอยู่เสมอและเป็นไปด้วยดีนะครับ แต่ต้องเป็นการทำงานที่อยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จนะฮะต้องบอกว่าเลขคู่เลข 09ทำนั้นได้เป็นบางอาชีพเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคู่เลข 09 หรือ 90 ไปอยู่ในตำแหน่งความรักล่ะ จะมีผลเช่นไรตามไปดูกันเลย